กระทรวงสาธารณสุขและบริษัทแอสตร้าเซเนกาได้บรรลุข้อตกลงการจัดหาวัคซีนซึ่งพัฒนาขึ้นโดยมหาวิทยาลัยอ็อกซฟอร์ดร่วมกับบริษัทแอสตร้าเซเนกาโดยมอบให้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดเป็นผู้ผลิตวัคซีนรายเดียวสำหรับประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยคาดว่าจะสามารถส่งมอบวัคซีนชุดแรกได้ภายในกลางปี 2564
เป็นเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคนในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ตั้งแต่ระดับนโยบาย แล้วก็ระดับปฏิบัติก็คือตั้งแต่ระดับท่านปลัดกระทรวงลงมาจนถึงผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขทุกคน เราต่อสู้กับโควิด-19 เนี่ยมา เกือบปีแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็ทุ่มเทบุคลากรสาธารณสุขทุกคนทุ่มเทกำลังกายกำลังใจต่อสู้โดยที่ไม่มีความเกรงกลัวหรือย่อท้อนะครับ เรารู้สึกว่าเราสามารถ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีทั้งการ คัดกรองคัดแยกควบคุม นะครับกักกันรักษานะครับผู้ป่วยที่ มีการติดเชื้อโควิด-19 เหลืออยู่ช่องสุดท้ายที่เรายังทำไม่สำเร็จก็คือเรื่องของการป้องกัน ซึ่งก็คือวัคซีน วันนี้เราสามารถที่จะ หา partner นะครับ ที่ เรามีความมั่นใจว่าจะ ทำให้วัคซีนเนี่ย เกิดขึ้นแล้วก็นำมาใช้ในประเทศไทยได้ เรา สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เกินความคาดหมาย เรายังคิดว่าเมื่อสัก6 เดือนก่อนเรายังคิดว่าเราจะไปซื้อวัคซีนที่ไหน แต่วันนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยความร่วมมือของสถาบันวัคซีนแห่งชาติเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับแล้วก็ ความร่วมมือของภาคเอกชนเช่น บริษัทปูนซีเมนต์ไทยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ซึ่งเป็นบริษัทในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ได้ร่วมมือกันหา สถาบันที่ดีที่สุดเทคโนโลยีที่ เชื่อถือได้ นะครับ แล้วเรานำสิ่งเหล่านั้นมารวมกันร่วมมือกันสิ่งที่เรา ดีใจที่สุดคือเราสามารถผลิต วัคซีนได้ในประเทศของเรา ซึ่งจะทำให้เกิดความ น่าเชื่อถือความมั่นคง ความไว้วางใจได้ในทุกๆมิติ
ต้องเรียนว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ประเทศไทยเราจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต จาก มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดและบริษัทแอสตราเซเนกาซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานชั้นนำของโลกนะครับ แล้วเทคโนโลยีการผลิตอันนี้ นอกจากจะตอบสนองในการผลิตวัคซีนโควิด-19 แล้วเนี่ยความรู้ที่เราได้รับถ่ายทอดความชำนาญ แล้วก็บุคลากรที่เราจะได้รับการ ได้ลงมือทำจริงนะครับ ก็จะเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศเรานะครับในการ ไม่ว่าจะเป็นผลิตวัคซีนโควิด-19 หรือผลิตวัคซีนที่จะตอบสนองต่อโรคติดต่ออุบัติใหม่ในข้างหน้าได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถัดจากนี้คงเป็นเรื่องของการเตรียมการถ่ายทอดเทคโนโลยีระหว่างกัน เพื่อจะให้เราสามารถผลิตวัคซีนได้ตามมาตรฐานของแอสตราเซเนกา แล้วก็จะได้มีวัคซีน เมื่อมีวัคซีนแล้วก็จะต้องนำไปขึ้นทะเบียน ซึ่งก็จะเป็นหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับ ที่ประเทศไทยเราจะต้องขึ้นทะเบียนพิจารณาข้อมูลที่วัคซีนที่ได้ผลิตขึ้นมา จากนั้นก็คงเป็นหน้าที่ของกรมควบคุมโรคครับในเรื่องของการใช้วัคซีนครับ ก็ไม่เกินกลางปีหน้าครับผมประมาณไม่เกินกลางปี 2564 ครับแล้วก็จะ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนการดำเนินงานที่ได้วางไว้ การถ่ายทอดเทคโนโลยีเป็นไปด้วยดีนะครับ ก็จะไม่เกินกลางปีหน้าปี 2564 ครับ
วัคซีนตามนโยบายท่านรองนายกว่าประเทศไทยจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้เป็นลำดับต้นๆของโลก เราวางมาตรการหลักไว้ 3 อย่าง ก็คือ 1 ช่วยให้คนไทยพัฒนาวัคซีนได้เอง ซึ่งขณะนี้ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยอาจารย์เกียรติยังอยู่ใน pipeline อยู่ ยังเป็นไปตามแผนทุกอย่าง ซึ่งจะมีการทดลองในมนุษย์ เริ่มประมาณต้นเดือนหน้า อันนี้ยังอยู่ในแผนนะครับ ยังไม่ได้ล้มเลิก อันที่ 2 ก็คือเราร่วมวิจัยกับประเทศอื่นๆ อย่างแอสตราเซเนกานี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง แล้วก็วันนี้เป็นอันที่น่ายินดีที่ค่อนข้างไปได้ไกลกว่าที่เราคิดซะด้วยซ้ำในตอนต้น และเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้วัคซีนนะครับ และข้อดีมีอยู่หลายประการนอกจากที่ทางท่านผอ.นครพูดแล้ว ว่าเป็นการผลิตในประเทศไทยของเราเอง ในฐานะกรมควบคุมโรคที่จะต้องฉีดวัคซีนให้กับคนไทยนะครับ ซึ่งท่านรองนายกตั้งเป้าว่า 50 ล้านคนนะครับ จะสังเกตว่าคนหนึ่งฉีด 2 โดสเนี่ยมันจะเป็นจำนวนมหาศาล ถ้าสมมติผมยกตัวอย่างอย่างบางบริษัทบอกต้องเก็บวัคซีนที่ลบ70 องศานี่คนฉีดคนจัดการนี่ปวดหัวเลยครับ เพราะเราไม่มีระบบการจัดการวัคซีนที่ต้องเก็บอุณหภูมิขนาดนั้น เราจะมีการเก็บวัคซีนที่เราฉีดเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิ 2-8 องศา ซึ่งเราสามารถหาตู้เย็นในการเก็บรักษาวัคซีนได้ค่อนข้างสะดวก เจ้าหน้าที่เราก็มีความชำนาญในการฉีดวัคซีนแบบนี้ อันนี้คือข้อดี รวมทั้งถ้าผลิตในประเทศไทยเนี่ยค่าใช้จ่ายในเรื่องโลจิสติกประหยัดลงไปได้อีกหลายสิบหลายร้อยล้านบาท อันนี้เป็นข้อดีนะครับที่เราทำได้นะครับ ส่วนมาตรการที่ 3 ก็คือถ้าเกิดมีการผลิตวัคซีนอะไรขึ้นมาแล้วพิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพอย.ให้การรับรอง เราก็มีโอกาสที่เราจะเจรจาซื้อเอามาฉีดให้คนไทยเช่นเดียวกันมันคงยืนยัน3มาตรการนี้คงดำเนินการไปด้วยกัน เพื่อให้เป้าหมายการฉีดวัคซีนให้คนไทยเป็นลำดับต้นๆของโลกยังอยู่ในแนวทางดำเนินการอยู่ครับผม
คือมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยไม่ใช่จับพลัดจับผลูนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผ่านกระบวนการตั้งแต่สถาบันวัคซีนเนี่ยนำเสนอไปติดต่อนะครับ ไปศึกษาข้อมูลความเป็นไปความก้าวหน้า แล้วก็ความเหมาะสมที่จะนำมาใช้ กับประเทศไทยกับคนไทยทั้งทางด้านราคาทางด้าน โลจิสติกทางด้านการเก็บรักษา นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมาย ที่ จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทย สมมุตินะเรื่องนี้มัน fail วัคซีนใช้ไม่ได้เราก็ยังได้รับการ transfer เทคโนโลยี ในการที่จะผลิตวัคซีนต่อไปอีกแต่ว่ามันไม่มีทางที่จะถึงจุดนั้นหรอกครับเพราะว่า พวกเราทุกคนกว่าจะยอมที่จะมาลงนามสัญญานะครับแบบนี้ได้เนี่ยเราต้องศึกษาความพร้อมนะครับความที่จะ เกิดผลสำเร็จผลสัมฤทธิ์เนี่ยได้อย่างเต็มที่แล้วและตอนนี้มันเป็นเรื่องของการแข่งขันกันเชิงพาณิชย์ สมมุติว่ามันมีข้อบกพร่องบ้างระหว่างการทดลองก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือการทดลองเมื่อมีการบกพร่องก็เท่ากับว่าเขาก็ต้องกลับไป ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเพื่อให้กลับมาใช้ได้ไม่ใช่ว่าพอบกพร่องปุ๊บแล้วก็จบไปโลกนี้จะไม่มีโควิด วัคซีนโควิด-19 อีกแล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องเข็นกันจนได้มาซึ่งวัคซีนจนได้สำหรับในกรณีของ เจ้าที่เรา ลงนามด้วย แอสตร้าเซเนกา ออกซฟอร์ดนะครับ เขาได้พัฒนาผ่านเฟส 3 ก็คือผ่านทดลองกับคนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หวังว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่หวังว่าด้วยมันอยู่ใน เนื้อหาของสัญญาด้วยนะครับว่าเมื่อ เราได้ทำการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยที่ได้รับวัคซีนอย่างครบถ้วนแล้วเนี่ย ประเทศไทยเราจะต้องให้ วัคซีนเหล่านี้เนี่ย ถูกนำไปใช้นะครับ ในภูมิภาคอาเซียนด้วยเป็นข้อตกลงอย่างหนึ่งภายใต้สัญญา ก็คือหมายว่าทางอย.ก็จะต้องอนุญาตให้ มีการส่งออกวัคซีนนี้รับรองคุณภาพของวัคซีนแล้วใช้ในภูมิภาคอาเซียนซึ่งก็จะทำให้ สถานะความน่าเชื่อถือของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยได้รับ การยอมรับมากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ เกิดประโยชน์อย่างมหาศาลให้กับประเทศไทยในอนาคตนะครับความมั่นใจของนักลงทุนนักท่องเที่ยวผู้ที่จะเข้ามาใช้ ชีวิตอยู่ในประเทศไทยแม้กระทั่งคนไทยเองนะครับพวกผู้ป่วยที่จะเข้ามารับการรักษาพยาบาลในประเทศไทยเนี่ยสิ่งนี้เป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยจะต้องเจริญก้าวหน้า มั่นคงต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็ ขอขอบคุณครับ
ความร่วมมือในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการจัดหาวัคซีนแล้ว ยังเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการผลิตวัคซีน ซึ่งจะเป็นโอกาสสำคัญในการแสดงให้นานาชาติได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมด้านการผลิตชีวเภสัชของ
Vaccine
ประเทศไทย
Not three finger นะ
รวมทั้งบทบาทของไทย ในฐานะผู้ผลิตวัคซีนที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
Thank you.
Thank you very much.